รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ ตัวนี้เป็น auto reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัตินะเมื่อม้วนหมดนะฮะ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล TCM-500 นะฮะลำโพงคู่นะฮะ มีระบบปรับมอเตอร์ช้าเร็วในตัวนะครับ ใช้ถ่าน สอง ก้อนนะครับ ถ่าน สอง เอ นะครับ สอง ก้อนนะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ ตรงนี้มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านข้างด้วย อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ ตัวนี้เต็มระบบเลย ดี ซี สามโวลต์นะครับ มีระบบ Recorder นะครับเป็นตัวอัดเสียงเครื่องอัดเสียงนะฮะในตัวเดี๋ยวทดสอบอัดนะกด Play บน Record สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ ทดสอบอัด Sony นะครับ ทดสอบอัด Sony TCM-500 นะครับ ทดสอบ แล้วก็ขวาก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะ ตัวนี้สายพานใหม่นะฮะ เสียงออกสองหูนะฮะ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ อันนี้หูฟัง อันนี้รูไมค์นะครับ เดี๋ยวจะกรอให้ดูนะ ดูเลขเคาน์เตอร์นะครับ เลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ auto reverse ก็คือกลับม้วนอัตโนมัติ แล้วก็มีสายคล้องแขน ด้านหน้านี่ทำสีเหมือนมีเนียมนะครับ สวยนะครับกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับทดสอบฟังระบบเพลงนะฮะก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะสายพานใหม่นะครับตัวนี้ลำโพงในตัวนะ มีช่องไมค์ใช้อัดได้นะครับ เสียงดีนะครับ อันนี้ reverse นะครับ reverse ด้วยมือก็ใช้ตัวนี้นะครับ ปรับช้าเร็วมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้ ปรับช้าจะเลื่อนมาทางขวา ปรับเร็วเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ มาตรฐานอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ฮะ auto reverse นะครับ
声よ
เสียงดีฮะตอนนี้นะครับ
私は会いたいあの人に夢を見ては涙ぐむ私の恋誰も知らない瞳閉じれば浮かぶ笑顔私は恋しい帰らぬパパが。
โอเคนะครับประจบการรีวิวครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม pause นะฮะ หยุดชั่วคราวนะครับ